สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขเนาะสุหมองสุบอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องบ่าวผู้ไทย สบายดี ลุงป้าเอาอาเด้อมื้อนี้ฝนตกพี่น้องนี่ ฝนกำลังกำลังตก ดีใจแฮง สิได้ดำนาแล้วบัดนี้ สาวการ์ตูนเฮ็ดหยังเบิ่งดู เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังน่ะ
นั่งรบฝนยานฝนแห้งยานเปื่อย
นี่ฟ้าฝนเอาไว้ตก ฝนแห้งขนาดพี่น้องดีใจฝนตกมาให้ดำนา
อืม
นั่งอยู่ในตูบน้อย บ่มีเฮือนอยู่พี่น้องเฮือนก็ยังบ่ได้ปลูก
สานะว่าเพื่อนป่าก็อยู่ได้
เอาเฮือนป้าเนาะเฮือนสาวการ์ตูนบ่มีบ่าวไทยก็ยังบ่มี กำลังหาเงินอยู่พี่น้องสิหาแบบใดจั่งสิได้ ฝนอ้าโธ่หอนซ่อนเลยพี่น้องเอ้ย ดีใจแห้งๆฝนตก สิได้ดำนาแล้ว
หลังจากฝนบ่ตกสองเดือน
หลังจากฝนมาตกสองเดือนนี่จะเป็นเดือนเก้าเลยเนาะ เดือนเก้าลาว แต่เดือนเดือนเดือนสากลเดือนเจ็ดเนาะ
เดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดเดือนสากลนะ หลังจากบ่ตกสองเดือนฝนก็ตกมาให้บ่ กำลังสิเตรียม ลงโลกาพี่น้องเอ้ย
จักสิได้ลกบ่ลก
จักสิได้โลกแล้วบ่อันนี้ก็เป็นเฮือนป้านี่ เฮือนป้าบนชาวไทยอยู่บ่าวผู้ไทยอยู่นะภาษาการ์ตูน
อยู่นำป้า
อยู่น้ำป้าดอกนานเฮือนเพิ่นก็มีแต่เสา
อ้าวว่าว่าบ่
เฮือนสาวการ์ตูนกำลังปลูก ยังบ่มีงบเฮ็ด
บุกเพิ่งแล้วมันบ่มีเงิน
ปลูกนะโดนแล้วเป็นเดือนหนึงแล้วแต่บ่มีเงินเฮ็ดต่อก็เลยได้ซำนั้นพี่น้องเอ้ย
เอาไปเด้อ
ฮะ
ก็นั่นก็เอาแล้ว
อ่า ฟังฟ้าเสียงฝน ตกจ้าจ้า หญ้าเขียวอมทุ่มอยู่ฝนตกมาใส่นะ
เงินอยู่เลยหายเบิด
โอ้ยฝนตกก็เตรียมแล้วเนาะพี่น้องดีใจเนาะฝนตกก็จะเตรียมไปลกก้าดำนาแล้วยังอีกสี่ให้ห้าให้ หน้าอยู่เฮือนป้านี่ แต่หน้าอยู่บ้านบ่าวผู้ไทยห้อยไปดำประมาณอาทิตย์กว่าจังสิแล้วฟ้าดังมาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ป้าดังจริง
ฟ้าดังแห้งเลย ฝนแห้งอยู่แล้วมันนี่เป็นวันสิ้นเด้พี่น้องวันสิ้นเด้เนาะ
ๆว่า เออมันเป็นดับ
วันสิ้นใหญ่วันสิ้นดับวันนี้นะฝนก็เลยตกมาให้
กำลังว่าฟ้าบ่แตกฟ้าคิดให้เบิ่งค่ะฟ้าแตกขึ้นเพิ่น
ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งผ้าแท้ อันนี้เป็นเฮือนร้านสาวดอกนะ บ่อนบ่าวผู้ไทยอยู่ดอกนะ บ่เป็นเฮือนบ่าวผู้ไทยเด้พี่น้องเฮือนร้านสาว เราอยู่กรุงเทพพู้นเฮือนเจ้าของเฮือนเราก็ เราปลูกให้แม่เราอยู่แต่ว่าบ่าวผู้ไทยกับสาวการ์ตูนไปอยู่
<laughs>
คักอีหลีเนาะพี่น้อง สาวการ์ตูนเพิ่นนั่ง หลบฝนพี่น้องบ่มีเฮือนอยู่ก็เลยอยู่ในตูบน้อย นั่นนั่งอยู่ บรรยากาศโอ้ยเย็นสบายพี่น้องเอ้ย หลังจากฝนตกพี่น้อง มาเบิ่งข้าวเฮาก็สิเป็น ประมาณนี้เขียวอมทม แต่น้ำบ่มีพี่น้องเอ้ย แต่มันก็ไคเด้ฝนตกใส่มันก็สิ เปลี่ยนสีเด้ จากเหลืองก็สิเป็นเขียว มืดมืดมืดก็ มีแต่มันยังบ่มันบ่ตกซ้ำตกซ้ำนี่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ บ้านนาบ้านนอกพี่น้องเอ้ย มันสิประมาณนี้พี่น้อง หลังจากฝนตกเซา ถ่ายให้พี่ให้พี่ ให้น้องเบิ่งให้ลุงป้าเอาอาเบิ่งอยู่ ประเทศนอกเบิ่งว่า บ้านเฮามันเป็นจั่งใด นี่พี่น้อง เฮือนบ่อนสาวการ์ตูนอาศัยอยู่ หลังใหญ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ยเฮือนทรง แบบ จะเอิ้นทรงหยังบัดนี้ ทรงโบราณก็ มันสิรกหน่อยหนึ่งพี่น้อง เครื่องครัวมันสิรกเด้ เฮือนไม้เนาะ มุงสังกะสี จักต้นเสานี่ สิบสองต้น สิบสองต้นพี่น้อง สิบสองต้น เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่ อันนี้ก็เป็นครัวพี่น้อง ครัวแบบโบราณโบราณ
อยู่หกเล็กน้อย
บ่มีห้องน้ำดอกเฮือนหลังนี้
มี
มีบ่
อยู่นอกผูก
คือคือบ่เห็นเนาะ
ห้องน้ำอยู่นอก
สิรกจักหน่อย ครัว อันนี้ก็เป็นเบิ่น เฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หลายซอกขนาดพี่น้องเอ้ยมีแต่อิหยังยาเต็มอยู่ มันยังรกๆแด่ คนหลายเนาะอยู่นำกันนี่ก็ห้าหกเจ็ดคนเลย เฮือนหลังนี้นะ สิเป็น โลกหูโลกตาพี่น้องแน่ อันนี้สิเป็นทางมันทางบันไดขึ้นเฮือนข้างนั้น
เศร้า
บางคนเขาจะว่ามันมีสองบันไดแล้วเขาจะว่ายังเก็บเงินบ่ได้บ่ เอฟ ซี บางคนเขาจะว่าเฮือนก็มีสองบันได เอฟ ซี เขาเจ้าถามว่าเฮือนนี่คือมีสองบันไดเนาะ แล้วมันเก็บเงินบ่ได้บ่นี่แหละเขาเราว่า บ่ฮู้คือกัน บ่าวผู้ไทยก็บ่ฮู้คือกัน เห็นแต่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มา อันสิเป็นห้อง อันนี้เป็น เป็นห้องในเขา เป็นในนะเป็นห้องนอนพี่น้อง ประตูเพิ่นก็สังกะสี อันนี้สิเป็นด้านข้างพี่น้อง บันไดขึ้นเฮือน อันนี้สิเป็นบันไดขึ้นเฮือน ตูบน้อย นั่งอยู่เวลา ฮ้อนแล้วมาพักอยู่ หลังจากฝนตกพี่น้องเอ้ย ใบหญ้าใบ ผักใบหญ้าก็ซื่นเขียวอมทุ่มพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นสวน เครื่องปลูกเครื่องนะ อาจจะมี หลายอย่างมีโฮจิงไข่ ใบผักอีตู มีเครือแตงมีเครือหมัก หมักอื้อ สวนนี้มีพี่น้องเป็นหมากนะพี่น้องนะ หมากบางใหญ่นะพี่น้องนะหมากแตง เว้นกินซุกพี่น้อง เดี๋ยวไปทุ่งนากับเขามันจะเขียวมันทม งามขนาดพี่น้อง ฝนตกใส่มันก็มีแห้งเด้ ใบใบไม้มันก็จะเขียวอมทุ่มตอนมันตายฝนมาตกมาสองเดือนพี่น้องเอ้ย มันก็ได้ส่ำนี้พี่น้อง ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งเลย เงินสาวการ์ตูนนะ ว่าแต่ได้มีงบเฮ็ดต่อก็เลย ได้ส่ำนี้ก็ ก็พอก็ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ เฮือนหลังเล็กสาวการ์ตูนอยู่นะพี่น้อง เจอน้ำเอื้อยอยู่น้ำ เอื้อยเพิ่น
อันอันว่าเจ้าอัน เขาอยู่นะถึงว่าท่านนั่งสิดังหน้าเออ วันนี้ว่ามือล้างแต่ว่าแต่ว่าละนะ มันมือ คนชมแบบลุกลุกเลยลุกเลยคนโย โยกเลย ก็ไปว่ามันบังไป เพราะว่าเมื่อยโยกโยกเอ้ยเท่าไหร่ก็ว่า ตกลงกัน อืมที่แล้วก็ยังไป
ว่าจะทามือเมื่อยนะบ่
เออ
อืม เอาไปนอนคนมาขึ้นแล้ว
เมื่อย
ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามนำ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวผู้ไทยคลิปเฮ็ดคลิปต่อไป สำบายดี